สวัสดีครับเด็กๆพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับช่อง MusicEd สื่อการสอนดนตรีนะครับผมที่นี่กับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากช่อง MusicEd ด้วยละกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ กันเช่นเคยนะครับกับสาระดนตรี ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงครับผมซึ่งการร้องเพลงในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลย สำหรับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการร้องเพลงในช่วงชั้นนี้นะครับผมเราจะมีด้วยกันสามส่วนนะครับนั่นก็คือการร้องเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้น การร้องเพลงสากลหรือเพลงไทยสากลแล้วก็การร้องเพลงประสานเสียงแบบ Cannon Round นะครับผมซึ่งทั้งสามส่วนนี้ก็จะมีสาระความรู้ที่เหมือนและแตกต่างกัน ก็ต้องไปดูให้ครบนะครับเราจะได้เข้าใจว่าความเหมือนและความต่างกันของทั้งสามรูปแบบนี้เป็นอย่างไรนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงประสานเสียงแบบ Cannon Round นะครับผม อธิบายให้เด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับการขับร้องประสานเสียงก่อนแล้วกันนะครับผม ทุกครั้งเราเห็นนักร้องเนี่ยเราจะเห็นนักร้องแบบคนเดียวใช่ไหมครับร้องเป็นคนเดียวเลยทั้งเพลงไทยหรือเพลงสากลก็แล้วแต่นะครับผมแต่การขับร้องประสานเสียงเนี่ยจะต้องมีผู้ร้องหรือนักร้องเนี่ยตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับผมอาจจะเยอะกว่าสองคนก็ได้สามคนสี่คนสิบคนหรือ บางวงเนี่ยมีเป็นร้อยคนเลยนะครับผม และไม่ว่าจะมีจำนวนนักร้องเนี่ยน้อยคนหรือมากคนไม่ว่าจะ สองสาม คนหรือเป็น ยี่สิบ สามสิบ หรือเป็นร้อยคนก็ตามแต่นะครับโดยมากแล้วจะแบ่งแนวการร้องออกเป็นสองแนวสามแนวหรือสี่แนว นะครับอาจจะมีเป็น ห้าหก แนวด้วยก็มีนะครับในบางเพลงนะครับผมแต่โดยมากเนี่ยจะประมาณ สองถึงสี่ แนวนะครับผมโดยจะแบ่งออกเป็น ระดับเสียงต่างๆนะครับผมเช่นถ้าเป็นแบบ standard หน่อยก็คือสี่แนวที่พบบ่อยๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยแนวโซปราโนก็คือเสียงสูงที่สุดเลยแนวอัลโต้ก็คือเสียง รองจากโซปราโนนะครับอ่าแนวเทเนอร์แล้วก็แนวเบสนะครับแต่ถ้าแบ่งออกเป็นสี่แนวแบบนี้ก็จะแบ่งออกเป็น เพศชายกับเพศหญิงโดยถ้ามีในวงนั้นมีทั้งเพศชายและเพศหญิง โดยมากก็จะแบ่งเพศหญิงให้ร้องในแนวโซปราโนกับแนวอัลโต้แล้วก็เพศชายจะร้องในแนวเทเนอร์กับแนวเบสนะครับแต่ถ้าวงไหนที่อาจจะมีผู้หญิงล้วนหรือผู้ชายล้วนเนี่ยก็จะ ให้แต่ละเพศนั้นก็ร้องรวมไปเลยในแต่ละแนวนั้นแบ่งไปตามความเหมาะสมของนะครับรูปแบบของเสียงของแต่ละคนด้วยนะครับผม และก่อนที่เราจะมารู้จักกับรูปแบบการร้องประสานเสียงแบบ Cannon Round นะครับผมเรามาทำความรู้จักกับหลักการขับร้องเพลงประสานเสียงแบบ Cannon Round ซะก่อนนะครับซึ่งจริงๆเป็นการ หลักการขับร้องประสานเสียงทั่วๆไปเลยนะครับผมเรามาดูเลยว่าหลักการนะครับการขับร้องประสานเสียงนะครับเป็นอย่างไรนะครับ หนึ่งนะครับหลักการขับร้องประสานเสียง ต้องออกเสียงให้ถูกต้องนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าการออกเสียงทุกครั้งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้ลมหายใจนะครับผมและก็การออกเสียงในการขับร้องแบบประสานเสียงเนี่ยจะต้องนะครับ ทำให้ถูกต้องและก็พร้อมเพรียงกันเพราะว่าเราไม่ได้ร้องคนเดียวนะครับถ้าเป็นร้องแบบทั่วไปเนี่ยบางทีเราอาจจะดีไซน์ร้องเองในแต่ละท่อนหรืออิมโพไว้ได้นะครับด้นสดได้แต่ว่าการขับร้องประสานเสียงเนี่ยจะต้องออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนแล้วก็พร้อมเพรียงกันนะครับผมข้อที่สองก็คือต้องมีทักษะการแสดงที่ดี ก็คือการใส่อารมณ์ร่วมกับบทเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเศร้าเพลงสนุกสนาน รวมไปถึง อาจจะเรียกได้ว่าการ acting นะครับการแสดงออกด้านหน้าเวทีเพราะว่าการขับร้องหมู่เนี่ยเวลาโยกเป็นไงครับถ้าเราร้องคนเดียวเรา จะเต้นเราจะโยก หรือเราจะทำหน้าเศร้าคนเดียวก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าร้องประสานเสียงจะต้องเป็นยังไงครับพร้อมเพรียงกันถ้าโยกซ้ายก็ต้องซ้ายเหมือนกันขวาก็ต้องขวาเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะครับก็คือการปั้นรูปปากให้ถูกนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยไม่ว่าจะร้องเพลงภาษาไทย หรือจะร้องเพลงภาษาอังกฤษหรือเพลงต่างชาติก็แล้วแต่เนี่ยการทำรูปปากให้ถูกต้องนะครับถ้าเช่นภาษาไทยก็คือ A E R O U นะครับผมจะต้องให้เหมือนกัน ทั้งวงทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าทำผิดเพี้ยนไปสักนิดสักหน่อยเนี่ยนั่นหมายความว่าอาจจะความผิดเพี้ยนของเสียงที่ออกมาด้วยไม่เหมือนกันมันก็จะไม่ใช่การขับร้องประสานเสียงถูกต้องไหมครับ และนี่ก็คือหลักการขับร้องประสานเสียงนะครับที่ถูกต้องเด็กๆสามารถเอาไปปรับใช้กับการร้องเพลงของตัวเองได้ด้วยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย เอารูปแบบหลักการของการขับร้องประสานเสียงไปใช้กับการขับร้องทั่วๆไปก็ได้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงให้ถูกต้องการแสดงท่าทางที่ดีรวมไปถึงการปั้นรูปปากให้ถูกต้องตามลักษณะของเสียงในแต่ละภาษาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆและนักร้องต้องควรทำอยู่แล้วนะครับและวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการขับร้องประสานเสียงแบบ Cannon Round จริงๆการขับร้องประสานเสียงแบบ Cannon Round ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบการขับร้อง ประสานเสียงนะครับผมซึ่งการขับร้องแบบ Cannon Round เนี่ยเขาเรียกอีกแบบหนึ่งว่าการร้องแบบวนหรือเพลงวนนะครับผมอาจจะมีนักร้องตั้งแต่สองแนวขึ้นไปนะครับสองแนวสามแนวหรือสี่แนวก็ได้นะครับผมโดยจะร้อง ทำนองที่เหมือนกันนะครับผมทำนองที่เหมือนกันรวมไปถึงอาจจะเป็นคำที่เหมือนกันด้วยซ้ำไปนะครับผม แต่ขึ้นต้นไม่พร้อมกัน แล้วก็จบไม่พร้อมกัน ดูงงๆไหมครับดูงงๆไหมจะร้องกี่รอบก็ได้นะครับในคำนั้นหรือในทำนองนั้นขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์ด้วยแต่ขึ้นต้นไม่พร้อมกันจบไม่พร้อมกันในหนึ่งทำนอง คุณครูมีตัวอย่างให้ชมกันไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เห็นไหมครับ จากตัวอย่างที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าแนวทำนองนั้นจะมีหนึ่งทำนองเท่านั้นนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงแคนนอนนะครับผมซึ่งเป็นเพลงที่เราน่าจะคุ้นหูกันจะเคยได้ยินตามงานแต่งงานหรือไม่งั้นก็กล่องเพลงที่เป็นนะครับเสียงบทเพลงแบบติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับเป็น ตริงติงติงตริงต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 ิงอ่าเพลงนี้เราจะคุ้นๆกันใช่ไหมครับเขาเรียกนี่แหละก็คือการร้องเพลงแบบแคนนอน รวมไปถึงการเล่นดนตรีแบบแคนนอนก็มีนะครับก็คือรูปแบบเดียวกันเลยการอ่า Cannon Round เนี่ยก็คือ เป็นการเล่นแบบวนๆร้องเพลงแบบวนๆซ้ำๆกันในแนวทำนองเดียวกันนั่นเองนะครับผม เด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าที่ควรเอ๊ะผมฟังคุณครูอธิบายแล้วดูตัวอย่างคลิปเพลงแล้วก็แล้วผมยังไม่เข้าใจเลยว่า ไอ้ร้องวนๆเริ่มไม่พร้อมกันจบไม่พร้อมกันมันเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูมีโน้ตให้เด็กๆได้ชมกันครับมาดูโน้ตตัวอย่างกันเลย จากโน้ตตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูกันนะครับผมจะมีแนวการร้องอยู่สามแนวนั่นก็คือแนวโซปราโน แนวอัลโต้และก็แนวเทเนอร์นะครับผมส่วนด้านล่างก็จะเป็น drum set ก็คือเป็นเคาะจังหวะให้แล้วกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม ตามโน้ตตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับแนวเสียงเทเนอร์เนี่ยจะเริ่มมาก่อน ก็คือตัวโดอ่าเริ่มร้องคำว่าโดมาก่อนเลยนะครับอ่า พอแนวเทเนอร์ร้องโด แล้วห้องต่อไปก็ร้องเร แล้วก็จะร้องมีฟาโซลาทีโดเห็นไหมครับ พอถึงโดสูงแล้วก็ย้อนกลับมาที่ทีลาโซฟามีเรโดต่ำนะครับผมแต่ว่าแนวอัลโต้นะครับแนวอัลโต้เนี่ยจะเริ่มร้อง โดยจะมาเริ่มร้องห้องที่สาม พอเทเนอร์ร้องไปถึงตัวมีแนวอัลโต้ถึงจะเริ่มร้องตัวโดอ่าจะเริ่มร้องเสียงโดเมื่อเทเนอร์ไปถึง อ่าคำว่ามีแล้วนะครับไปถึงตัวมีแล้วนะครับผมเห็นไหมครับถ้าดูตามตัวอย่างนี้ซึ่งเป็นไงครับแนวอัลโต้ร้องเหมือนกันไหมก็ร้องเหมือนกันเลยก็คือร้องโดเรมีฟาโซลาทีไปเรื่อยๆเห็นไหมครับไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าไปจบที่ตัวอะไรครับตัวมี และพอเรามาดูที่แนวโซปราโนนะครับแนวโซปราโนเนี่ยจะมาเริ่มร้องห้องที่ห้า โดยร้องอะไรครับร้องโดเรมีฟาโซลาทีโดแล้วก็ย้อนกลับนะครับ ทีลาโซเห็นไหมครับมาจบที่ตัวโซอ่า พอดูตามตัวอย่างนี้เป็นไงครับเห็นภาพชัดเจนเลยไหมว่าร้องเหมือนกันเลยใช่ไหมครับร้องแค่โดเรมีฟาโซลาทีโด แล้วก็ย้อนกลับทีลาโซฟามีเรโดร้องเหมือนกันทุกกระบวนการเลยนะครับตัวกลมสี่จังหวะหนึ่งห้องสี่จังหวะนะครับร้องเหมือนกันนะครับผมแต่เริ่มต้นไม่เหมือนกัน เริ่มต้นไม่พร้อมกันอ่าเริ่มต้นไม่พร้อมกันพูดผิดขออภัยด้วยนะครับเริ่มต้นไม่พร้อมกันก็คือเทเนอร์จะเริ่มห้องที่หนึ่ง อัลโต้จะมาเริ่มห้องที่สามแล้วก็โซปราโนจะมาเริ่มห้องที่ห้า พอจบก็จบไม่พร้อมกันเพราะว่าแต่ละตัวก็จะจบใครจบเรานะครับเทเนอร์เนี่ยอ่าเทเนอร์จะจบที่ตัวโดนะครับอัลโต้จะจบที่ตัวมีแล้วก็โซปราโนเนี่ยโซปราโนเนี่ยจะจบที่ตัวโซหรือตัวซอนนั่นเองนะครับผม พอเห็น ภาพโน้ตแบบนี้แล้วเป็นไงครับเริ่มเข้าใจมากขึ้นเลยใช่ไหมครับว่าการร้องเพลงแบบ Cannon Round เป็นยังไงก็คือการร้องแบบแนวทำนองเดียวกันนะครับผมเริ่มต้นไม่พร้อมกันจบก็ไม่พร้อมกันอันนี้ในนี้จบพร้อมกันอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นไงครับจบคนละตัวโน้ตจบคนละคนละเสียงนั่นเองนะครับผม เด็กหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณครูในตัวโน้ตตัวอย่างโน้ตนี้เขียนว่าโซนะครับ จริงๆเป็นตัวซอนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเขียนตัวโซตัวโซเนี่ยเพราะว่าเวลาร้องร้องเสียงโซ มันจะร้องง่ายกว่าซอนอ่าโซ อ่ามันจะเป็น นะครับ คำเปิดออกไปกว้างๆนะครับแต่ซอนมันจะสั้นๆไปหน่อยมันจะร้องเวลาร้องเป็นโน้ตเนี่ยมันจะยากนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปฟัง ตัวอย่างโน้ตที่คุณครูยกมาให้ฟัง สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ลองไปฟังกันดูครับ ตอนนี้เด็กๆเริ่มเห็นภาพมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับกับการร้องเพลงประสานเสียงแบบ Cannon Round นะครับ เริ่มต้นไม่พร้อมกันอ่าจบไม่พร้อมกันนะครับร้องวนๆในแนวทำนองเดียวกันนั่นเองอ่าสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจแบบตรงกันนะครับแบบเคลียร์ๆไปเลยนะครับผมอ่า เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะให้เด็กๆได้ลองฝึกร้องเพลงประสานเสียงแบบ Cannon Round นะครับผม ถ้าตอนนี้เด็กๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันในห้องเรียนเนี่ยอยากจะให้เด็กๆแบ่งกันเป็นสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มโซปราโนอาโตแล้วก็เทเนอร์นะครับแบ่งกันนะครับเป็นสามกลุ่มให้เท่าๆกันชายหญิงก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับลองแบ่งกลุ่มกันแต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านคนเดียวกำลังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับในคลิปนี้ก็ให้เราเลือกร้องเลยว่าเด็กๆอยากจะเป็นเสียงไหนอยากจะเป็นเทเนอร์หรืออัลโต้หรือโซปราโนเลือกได้เลยนะครับผม โดยการร้องนะครับผมจะร้องง่ายๆนะครับผมร้องเป็นเสียงโดเรมีฟาโซลาทีโดธรรมดานะครับอ่าเราบอลลอง test เสียงกันก่อนนะครับคีย์นี้นะครับเสียงตรงๆเลยตัวโด โด เร มีฟา โซ ลาทีโด พอถึงตัวโดสูงแล้วไม่ต้องซ้ำนะครับกลับมาที่ตัวทีเลยนะครับ ทีลาโซ ฟา มีเร โด โดยในแต่ละห้องแต่ละตัวโน้ตนะครับหนึ่งตัวโน้ตก็คือหนึ่งห้องสี่จังหวะนะครับก็จะมีเสียงกลองเนี่ยเสียง hi-hat เคาะให้ชิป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 เป็นสี่ครั้งครบสี่ครั้งนั่นก็คือหนึ่งห้องแล้วนะครับให้นี่เป็นจุดสังเกตสำหรับเด็กๆนะครับผม ถ้าในห้องเรียนแบ่งกันได้แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเด็กๆที่อยู่ที่บ้านเลือกได้แล้วว่าจะร้องแนวไหนนะครับผมอาจจะลองฝึกร้องทั้งสามแนวก็ได้นะถ้าใครอยู่คนเดียวนะครับผมหรือถ้าใครอยู่ที่ห้องเรียนก็อาจจะสลับกันสับเปลี่ยนกันร้องในแต่ละแนวด้วยนี่ก็จะยิ่งดีมากเราจะได้ฝึกลองร้องกันดูนะครับผมร้องแค่นี้นะครับผมอ่าเราลองมาทดสอบพร้อมกันกับตัวอย่างเสียงเพลงเลยจะได้ยินเสียง hi-hat พอนับ hi-hat หนึ่ง สอง สาม สี่ใครที่เป็นแนวเทเนอร์ก็ต้องเริ่มร้องก่อน โด เรไปเลยนะครับผมอ่าแล้วก็แนว ใครที่เป็นแนวอัลโต้ก็จะมาเริ่มร้องตัวโดในห้องที่สามอ่าใครเป็นแนวโซปราโนก็จะมาเริ่มร้องในห้องที่ห้านั่นเองนะครับผมลองฝึกดูสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะครับไปพร้อมกันเลย เชื่อว่าหลายๆคนคงจะพอร้องได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ยากเลยก็แค่ร้องโน้ตตัวโดไปถึงโดสูงแล้วก็กลับมาที่ตัวโดใหม่แค่นั้นเองนะครับผม แบบฝึกหัดนี้นะครับถือว่าเป็นแบบฝึกหัดพื้นฐานเลยสำหรับการที่จะฝึกร้องเพลงประสานเสียงหรือแม้กระทั่งฝึกเล่นดนตรีให้รู้จักความ smooth ของบทเพลงการประสานเสียงกันหลายๆแนวเนี่ยมักจะใช้ บทเพลงในรูปแบบแคนนอนนี่แหละมาฝึกโดยใช้รูปแบบนี้เลยตามที่ตัวอย่างคุณครูยกมานี่เลยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเด็กๆจะได้ฝึกการประสานเสียงสองก็คือฝึกฟังผู้อื่นด้วยเวลาร้องเพลงหรือเล่นดนตรีนะครับผม เช่นเคยนะครับก่อนจากกันนะครับผมเด็กๆสามารถไปฝึกร้องนะครับอาจจะเลือกร้องในแนวทำนองอื่นๆด้วยก็ได้เมื่อเมื่อสักครู่อาจจะฝึกแนวเทเนอร์ไปแล้วอาจจะ ครั้งต่อไปไปฝึกเป็นอัลโต้แล้วก็โซปราโนด้วยก็ได้นะครับผมเราจะได้ฝึกหลากหลายรูปแบบนะครับผมแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยลองพอฝึกได้คล่องแล้วลองถ่ายคลิปการร้องประสานเสียงแบบ Cannon Round นะครับอาจจะเลือกมาสักหนึ่งแนวของเราแล้วก็เปิดเสียงที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ชมเนี่ยร้องประสานไปด้วยหรือถ้าอยู่กับเพื่อนหลายๆคนนะครับ ในห้องเดียวกันเนี่ยอาจจะร้องทั้งห้องแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับรวมไปถึงถ้าอยู่คนเดียวนะครับอยู่ที่บ้านอาจจะชวนน้องชวนพ่อชวนแม่มาร้องนะครับประสานเสียง ให้ครบนะครับตามตัวอย่างนะครับสามแนวที่คุณครูพาฝึกกันในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปนะครับ ความสามารถพิเศษของตัวเองแล้วก็ลงสื่อโซเชียลต่างๆนะครับผมรวมไปถึงอย่าลืมนะครับผมมาโชว์ให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะครับให้คนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะครับว่าเรามีความสามารถพัฒนามากขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อย่าลืมว่าการร้องเพลง ในช่วงชั้นนี้นะครับมีทั้งสามแบบทั้งการขับร้องเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นการร้องเพลงสากลหรือเพลงไทยสากลรวมถึงการขับร้องประสานเสียงแบบ Cannon Round อย่าลืมฝึกให้ครบเรียนรู้ให้ครบทั้งสามแบบด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีครับ